ก็มา ทำบันไดนะครับ ต่อกันที่บันไดนะครับ ก็ <coughs> บันไดเนี่ยมันบอกว่าลูกตั้งเนี่ยมัน 0.175 ลูกนอน 0.25 นะครับ ก็ไปที่ stair นะครับ แล้วก็ผมจะเลือกเป็น monolithic stair นะครับ มาเซตก่อน edit type st1 ผมจะเซตเป็น st1 นะครับ st-1 ประมาณนี้ ลูกตั้งเนี่ยมัน maximum เฉยๆนะครับ กับ minimum อันนี้คือเราตั้ง maximum กับ minimum มันเซตไปเลยว่า มัน 17.5 ใช่ไหมครับ ก็ .175 ไปเลย แล้วก็ลูกนอน 25 25 เซตไปเลยนะครับ maximum กับ minimum มันนะครับ ทีนี้ก็มาที่ run type นะครับ ความหนานะครับ ผมก็จะให้สัก อาจจะไม่ตรงในแบบนะครับ ก็ สัก 10 เซนแล้วกันนะครับ 0.1 ประมาณนี้ แล้วก็ ตัวนี้ ชานพักความหนาชานพักก็สัก 20 สัก 20 แล้วกันนะครับ 200 เปลี่ยนเป็น 0.2 ประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วกัน มันจะ generate บอกมาเลยนะครับว่า เนี่ยชั้น 1 ถึงชั้น 2 เนี่ยนะ มันใช้ 21 ขั้นนะ ลูกตั้งเนี่ยที่เซต maximum ไม่ให้เกินเนี่ยมันก็ไม่เกินนะครับ มันก็ให้ 16.67 นะครับ แล้วก็ ลูกนอน 25 นะครับ ทีนี้ ไอ้ตัวนี้มันบอก 21 แต่ผมอยากได้ 20 ขั้น เพราะว่าในนี้มัน 20 ขั้นนะครับ ก็ลองปรับดูนะครับ 20 ขั้น พอดีนะครับ แต่ถ้าเกิด ผมปรับเป็น 19 ขั้นละ มันจะแจ้งเตือนเลยนะครับ ว่ามันเกิน maximum ของลูกตั้งที่เราได้ตั้งไว้นะครับ ก็คือผมตั้งไว้ที่ 17.5 อันนี้จริงๆก็ถ้าเกิดเขียนขึ้นมาใหม่หรือว่าออกแบบก็ ให้ตั้งไม่เกินไปเลยนะ80ไม่เกิน 20 เซนนะครับ ก็จะเดี๋ยวมันก็จะเฉลี่ยมาให้นะครับว่าลูกตั้งเนี่ยจะใช้เท่าไหร่ ลูกนอนจะใช้เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ เอาลูกนอนไม่ได้ generate ครับ generate เฉพาะลูกตั้งนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะทำการวาดนะครับ วาดขึ้นมาก่อนนะครับ ก็ ไปก่อนเลยนะครับ 6 ขั้น อ๋อ ลืมบอกไปเรื่อง วิธีการวาดนะครับ อย่างตัวนี้มันออกมาจากกึ่งกลางใช่ไหมครับ เดี๋ยวก็ไปดู อย่างนี้ก็คือออกมาจากกึ่งกลางขั้นบันไดนะครับ จะมาดูข้างบนนี้นะครับ มันจะเขียนว่า center แสดงว่ามันออกมาจากกึ่งกลางขั้นบันได ถ้า left เนี่ยมันออกมาจากทางด้านซ้าย right ออกมาจากทางด้านขวา ถ้าผมเปลี่ยนเป็น left มันจะไปอยู่ชิดซ้ายของบันไดเห็นไหมครับ ถ้าเกิดผมเปลี่ยนเป็น right มันก็จะไปชิดขวาของบันได แต่ถ้าเป็น support ตัวนี้เดี๋ยวจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันคืออะไร ก็ไปที่ left ก่อนเลย เพราะว่าเราต้องขึ้นจากฝั่งนี้นะครับ ก็วาดขึ้นมานะครับไล่ไป 6 มันบอกว่าถึงชั้นพักเนี่ย 6 ก็ 6 นะครับ แล้วก็วาดขึ้นมา ยาวไป ประมาณนี้ก็จะได้ พอดีนะครับ หลังจากนั้นให้เราค่อยๆกด page up page down แล้วก็ซ้ายขวาลงมานะครับ ตั้งมันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปปรับแต่งอะไรนะครับ ให้ตั้งก่อน ก็อันนี้ก็ใช้อะไรก็ได้ ลองดูนะครับว่า ได้ไหมได้นะครับ ตั้งอะไรแล้ว ทีนี้ก็มาเซตตรงนี้ทีหนึ่งนะครับ อ๋อ ตรงนี้ก็ ทำการ move มันขึ้นไปดูได้ไหม มันจะแจ้งเตือนแล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องค่อยๆ อ๋อ อันนี้มันแจ้งว่าไม่ได้แล้ว เพราะว่าเราไปขยับ มันแล้วนะครับ เดี๋ยวก็อยากกลับไปที่เดิมก่อน <coughs> ตัวนี้ก็ move มัน คลิกที่ตัวมันแล้วใช้ page up page down ยังได้อยู่ โอเคก็ใช้ page up page down ตบมันเข้ามาก็ได้ อ๋อ นี่น่าจะสูงสุดแล้วนะครับ มันได้แค่นี้ ไม่งั้นมันจะแจ้งเตือนนะครับ ว่ามันไม่ได้แล้ว เราต้องไปเพิ่มหน้าให้มันนะครับ เป็นแบบนี้ ก่อน เพิ่มมันมีแค่แนวตั้ง เราต้องไปเพิ่มหน้าแนวนอนให้มันก่อนนะครับ มันถึงจะได้แล้วก็ค่อยๆ เอามันเข้าไปนะครับ ทีนี้ก็ลองเซตดู ก็จะได้มาแล้วนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็ทำการ move มานะครับ move ให้มันมาอยู่ตรงช่วงนี้เลย ประมาณนี้ เดี๋ยวกลับไปดูบันไดก่อนนะครับ มันก็จะมีตรงนี้ออกมานะครับ ก็น่าจะ พอดีนะครับ ตรงช่วงของบันไดพอดี ไอ้ตรงนี้เนี่ย ถ้ามองจากตรงนี้เนี่ยเราไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่ แต่ว่าดูจากตรงนี้น่าจะอยู่ประมาณช่วงขั้นที่ 18 ก็ น่าจะช่วงนี้พอดีนะครับ ลองกดติ๊กถูกดู โอเคครับก็จะพอดีพอดีเป๊ะเลย ไม่เป๊ะหรอก แต่อาจจะพอดีอยู่นะครับ ตรงช่วงนี้ ช่วงขั้นตรงนี้พอดี โอเคครับ ทีนี้หลังจากที่เราทำการเขียนเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ทำการไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นช่องอยู่ ผมก็จะปิดช่องไปเลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้ ก็เลื่อนมันออกมานะครับ ปิดช่องมันตรงนี้ด้วย ปิดมันไปเลยนะครับ ไม่ต้องให้มันมีช่องนะครับ ประมาณนี้ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ พอเราจับทำการปรับตำแหน่งอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ ค่อยมา edit นะครับ ไม่งั้นมัน edit ไปก่อนแล้วมันจะทำให้ปรับตำแหน่งไม่ได้แล้วนะครับ เริ่มจากชานพักก่อนเลย วิธีการปรับชานพักเนี่ยมันทับเสาอยู่ เราก็กด convert ตรงนี้นะครับ ทีหนึ่งแล้วเดี๋ยว edit sketch ตรงนี้ มันจะเด้งให้นะครับ ข้างบนนี้ ลองดูกดโค้ดปิดไป edit sketch มันก็จะเด้งมาให้ใช้งานได้แล้ว มาดูตัวราวก่อนมันจะมี2อันด้วยกันนะครับ ก็คือ boundary กับ stair path stair path ก็คือเขาเรียกว่าทิศทางนะครับ ทิศทางที่มันไปนะครับ ก็จะเป็นทิศทางแบบนี้นะครับ ดูง่ายๆก็คือเนี่ย พวกสีน้ำเงินนี่คือ stair path นะครับ ที่มันไป ส่วน boundary มันคือขอบเขตนะครับ ก็คือกรอบตัวเนี้ยของชานพักเนี่ยจะมีอยู่ประมาณเป็นกล่องสี่เหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ วิธีการแก้นะครับ ก็ทำการเลื่อนได้เลยนะครับ ตรงนี้ เลื่อนมันแล้วก็ใส่เป็น boundary นะครับ คลิก boundary เข้าไปแล้วก็ใช้ลายนะครับ วาด ประมาณนี้กดติ๊กถูกก็จะได้มาแล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับว่าเวลาเลื่อนแล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ต้องระวังดีๆด้วย เพราะมันถูกแก้ไขไปแล้วนะครับ บางทีมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คือสามารถเลื่อนได้ แต่ถ้าเกิดไปเจอบางทีมันก็จะเลื่อนผิดทีเดียวมันก็จะบอกเลยครับว่าไม่สามารถแก้ไข stair ได้แล้วนะครับ ก็ต้องระวังด้วยนะครับ ตรงนี้มาต่อกันที่ตัวนี้เลยนะครับ แก้เสานะครับ ก็กด convert แล้วก็กด close นะครับ edit sketch ตัวนี้ก็เมื่อกี้ผมใช้เลื่อนไปใช่ไหมครับ อันนี้เดี๋ยวใช้เป็น split element ก็ได้นะครับ ตัด ก็ตัดแบบนี้นะครับ คำสั่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ riser นะครับตัวนี้ boundary คือขอบเขตใช่ไหมครับ stair path คือทิศทางของบันไดใช่ไหมครับ riser คือขั้นบันไดครับ ถ้าเกิดใครอยากจะเพิ่มขั้นบันไดเนี่ย อีกสักขั้นหนึ่งก็เพิ่มได้นะครับ ก็ใช้ riser เพิ่มขึ้นไป แล้วก็ดึง boundary ให้ขอบเขตมันไกลขึ้นนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ แต่ว่าของผมก็จะไม่เพิ่มนะครับ ก็จะใช้ 20 นะครับ อันนี้ก็ลากขอบเขตให้มันหลบ บันไดนะครับ ส่วนตัว riser ตัวนี้เนี่ยก็ เลื่อนมันลงมา แบบนี้ก็จะได้ บันไดแล้วนะครับ ที่หลบ ประมาณนี้ครับ ส่วนอันนี้ไม่น่าจะต้องแก้ไขอะไรนะครับ อย่างเงี้ยครับ มันจะถ้าเลื่อนผิดเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย เพราะว่ามันถูกแก้ไขไปแล้วจำได้ไหมว่าตอนแรกที่ผมเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรมากเลย แต่แค่ผมเลื่อนออกมาเนี่ย มันถูกแก้ไขไปแล้วครับ ตัว landing มันถูกแก้ไขไปแล้วเนี่ยพอเลื่อนออกมาปุ๊บมันจะกลายเป็นว่าบันไดมันไม่ได้จอยกันอยู่นะครับ เพราะว่า เราได้ทำการ convert แล้วก็ edit sketch ไปแล้ว บันไดก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็กดติ๊กถูกไป วิธีการดูบันไดก็คลิกที่บันไดครับ แล้วก็ใช้ selection box ตัวนี้นะครับ กดดูบันไดได้นะครับ ก็จะเห็นบันไดแล้วนะครับ ทีนี้ต้องมาเปลี่ยนละ เปลี่ยน ceiling ของเรานะครับ เพราะว่า ceiling เราเนี่ยมันไปปิดช่องบันไดนะครับ ก็ ผมจะทำการแก้ในหน้า3มิติเลยแล้วกันนะครับ มันก็จะมี ไอ้กรอบลูกเต๋าตัวนี้อยู่ครับ เราก็ ไปที่มุม top เลยครับ เวลาเราเขียนเราก็เขียนจาก ceiling ใช่ไหมครับ ceiling ที่มุม top เพราะฉะนั้น3มิติเวลาเราแก้นะเราก็ไปแก้ มุมมองที่จะเห็นมันก็คือมุม top ตัวนี้นะครับ มันจะมีหมดเลยนะครับ top front right back bottom นะครับ ก็เลือกได้นะครับ กด top นี่แก้ edit boundary เลย เส้นตัวนี้ก็ลบทิ้ง ผมจะลบทิ้งไปนะครับ ก็ เลื่อนตัวนี้ลงมา ตัวนี้ ล่อไป ล่อไปเรื่อยๆ ประมาณนี้ กดติ๊กถูก ก็จะได้มาแล้ว เป็นประมาณนี้นะครับ ส่วน ราวเนี่ยเดี๋ยวผมลบทิ้งก่อน มาดูบันไดกันก่อน บันไดตัวนี้นะครับ ก็ ผม อยากจะแต่งเติมอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ บันไดก็ เรามาดู edit type กันนะครับ จะซูมเข้าไปใกล้ๆตรงนี้ก่อน เผื่อไม่เห็น ที่ตรงขอบนี้เลย เลื่อนตัวนี้มาด้วย จะได้เห็นบันไดนะครับ ดูว่ามีปรับแต่งอะไรได้บ้างนะครับ อย่างที่ผมบอก support ตอนแรกนะครับ ที่ผมบอกไปว่า support เนี่ยมันมี center ใช่ไหมครับ มี right มี left แล้วก็มี support ด้วย แต่ support คืออะไร support คือตัวนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น stringer นะครับ เปลี่ยนเป็น stringer แล้วเดี๋ยวมันจะมีแผ่นหนึ่งงอกออกมานะครับ ก็กด apply ไป อาจจะเห็นแผ่น support ขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้ไอ้ตัว support เนี่ยผมอยากจะเปลี่ยนมันนะ stringer ตัวนี้เนี่ย ผมอยากจะเป็น อาจจะให้มัน สูงขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยว duplicate ก่อน duplicate ก่อน มันจะได้ เอาสักหนาสักเท่าไหร่ เอาสัก 10 เซนแล้วนะครับ ก็ตั้ง ตัวนี้นะครับความหนา y ตัวนี้ก็ตั้งความหนาเลย 0.1 กดโอเค ตัวนี้ด้วย ตั้งเป็น 0.1 นะครับ โอเค แล้วผมอยากจะให้มันสูงขึ้นไป สูงสัก 80 เซนแล้วกัน ก็ใส่ 0.8 ไปนะครับ Total Deep มันก็จะสูงขึ้นมาให้แบบนี้แล้วนะครับ ตัวนี้ผมอยากจะใส่แค่ฝั่งเดียว ฝั่งนี้ไม่อยากใส่เลย จะทำยังไงนะครับ ฝั่งนี้มันฝั่งขวาใช่ไหมครับ เราจะเอาฝั่งซ้ายออก ตัวเนี้ย left support เราไม่ต้องใส่ก็ได้ เราเป็น none ไป มันก็จะหายไปให้นะครับ เป็นประมาณนี้ หรือมี support ก็มีนะครับ มี support ก็ใส่ แต่ว่าเอาแค่นี้ก่อน แค่ left support กับ right support ก่อน มี support ก็จะมาอยู่ตรงช่วงกลางนะครับ แบ่ง ต่อไปนะครับ ที่ทุกคนชอบถามเกี่ยวกับ Revit ว่าจมูกบันไดใส่ได้ไหม ปู ไม้ได้ไหม กุไม้ได้ไหม ก็มาดูที่ run type ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีเทรดนะครับ ผมจะคลิกที่ thread ตัวนี้จะเป็นปูนะครับ ปูขึ้นมา นี่จะเห็นว่ามันเปลี่ยนไปแล้วเห็นไหมครับ มันจะหนาขึ้น ไอ้จมูกบันไดใส่ได้ไหมนี่ครับ อยู่ตรงนี้ครับ nose profile เนี่ย เราต้องไปเขียนโปรไฟล์ใน Metric Profile นะครับ มันจะเป็นเหมือน detail CAD นะครับผมก็คือเอาหน้าตัดมาแล้วก็มาใส่ในโปรไฟล์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกสัก nose 20แล้วกันนะครับ อันนี้เขาอาจจะวาดเป็น อย่างอันนี้เดี๋ยวมองเห็นไม่ชัด เดี๋ยวซูมเข้าไปเลย อันนี้เขาก็อาจจะวาดเป็นโค้งๆเอาไว้นะครับ เป็นหน้าตัดโค้งๆเอาไว้ เดี๋ยวค่อยๆดูกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วปรับความยาวออกมาได้ไหมปรับได้นะครับ อันนี้มันดูแล้วมันน่าจะสูงไปนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นสัก ให้มันเท่ากันแล้วกันนะครับ 0.02 เท่ากันแล้วครับ <coughs> ตอนนี้เท่ากันแล้ว nose length ตัวนี้จะให้มันยาวออกมาไหมจมูกมันยาวออกมาไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ตั้งได้ก็เป็นผมจะให้มันยาวออกมา 0.02 แล้วกัน แล้ว กลุ่มไม้อะไรพวกนี้ก็ตรงนี้ครับ riser ตั้งเป็น 0.02 แล้วกัน apply ไปก็จะเห็นเป็นแผ่นแบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วทีเนี้ยถ้าดู มุมนี้จะมองไม่เห็น อย่างเงี้ยมันไม่เชื่อมกันเลย ถ้าสมมุติว่าอยากให้มันเชื่อมกันนะครับ ก็ มาปรับได้นะครับ ตรงนี้ extend riser behind thread ตัวนี้ก็ปรับเป็น join all ไป มันก็จะ join ให้นะครับ แล้วก็ material สามารถใส่ได้ไหม thread material riser material ใส่ได้ครับ ผมก็จะใส่เลยนะครับ เลือกเป็น wood wood ตัวนี้แล้วกัน ดู material ก่อนอันนี้แล้วกัน กดโอเคไป wood บันไดก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เป็นหน้าตาแบบนี้ นี่ก็จะได้ทั้งจมูกบันไดนะครับ กุไม้ ปูไม้อะไรก็จะได้บันไดแล้วนะครับ ประมาณนี้ครับ